สวัสดีค่ะ ต้อมกินแซ่บมาแล้วค่ะ วันนี้ต้อมจะชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแม่ๆมากินสุกี้ทะเลนะคะ วันนี้ต้อมอยากกินสุกี้ซดน้ำแบบร้อนๆค่ะ น้ำจิ้มสุกี้ของต้อมเป็นสูตรคีโตนะคะ ราดลงไปเลยค่ะ ว้าว ฉ่ำมาก มากินกันเลยค่ะทุกคน หมึกไข่ค่ะ อืม กุ้ง อืม หนวดหมึกค่ะ อืม หมึกไข่จิ้มน้ำจิ้มสุกี้เลยค่ะ น้ำจิ้มสุกี้คีโต สูตรเผ็ดมากค่ะ อืม อืม ราดน้ำจิ้มลงไปเลยค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ต้อมอยากซดอะไรร้อนๆ จัดเมนูสุกี้ค่ะ ทำเผื่อแม่ด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้มีน้ำจิ้มคีโตดีสำหรับแม่ค่ะ อืม กุ้งจิ้มน้ำจิ้มสุกี้เลยค่ะ อืม อืม <laughs> ย้อยจัง วันไหนกินบ่เพ้อตึงบ่มีเจ้า อืม น้ำจิ้มสุกี้ราดลงไปค่ะ อืม ตามด้วยกุ้ง อืม ลำขนาดเจ้า กุ้งตัวพอดีคำ อืม เผ็ดเหมือนกันค่ะทุกคน เผ็ดแซ่บ อืม อืม อยากซดน้ำค่ะ อืม อีกคำนะคะ หนวดหมึกค่ะ จิ้มน้ำจิ้ม ลำขนาดเจ้า ทุกคนต้อมอิ่มแล้วค่ะ ชามใหญ่มากๆเลย กินไม่หมดค่ะ อันนี้ต้อมก็จะเก็บไปกินมื้อหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะคะ